ในมุมของพี่หนุ่มเนี่ยครับปีเนี้ยพี่หนุ่มมองเกี่ยวกับเรื่องการเงินการใช้ชีวิตว่ายังไงบ้างง่ายหรือยาก
อืม
เชิญครับพี่
ถามพวกเราก่อนดีกว่าฮะยากไหมปีนี้ ปีนี้ยากไหมฮะการใช้ชีวิตยากไหม ใช้ชีวิตดูลำบากลำบากนะนะครับออกไปไหนก็เราลันลาได้ไม่ปกติ
ใช่
นะแล้วการเงินลำบากไหม การเงินลำบากไหม อ้าวเงียบเลยมันไม่รู้ครับมันจุกอยู่ที่คอนะ ลำบากไหมฮะ เออนะต้องต้องบอกอย่างนี้ในมุมของผมเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นปีที่ทำให้ผม พูดไปแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคนหมั่นไส้
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ทำให้ผมรู้สึกขอบคุณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ต้มยำกุ้ง
มากที่สุดในชีวิตเลยตั้งแต่นะผ่านวิกฤตปี สี่สิบ มา เ, เรียนจบปุ๊บที่บ้านล้มละลายเนาะแล้วเราก็ตั้งหลักแก้ปัญหามาเรื่อยๆจนพ้นเราพ้นเรามีอิสรภาพทางด้านการเงินปีห้าหนึ่งเกิดวิกฤตสับพรามแต่มันไม่ได้กระทบกับประเทศไทยในทุกจุด
อ่า อืม อืม
จะไม่เหมือนปีหกสามนี้
อืม ใช่
พอมาปีหกสามนี้มันเหมือนการยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะปีสี่สิบเราเป็นผู้ประสบภัยโดยสมบูรณ์นะฮะ
อืม
แบบเต็มๆเลยแต่ว่าปีหกสามเรามาเป็นคนที่คอยตอบคำถามแล้วก็ให้คำแนะนำคนอื่น
อืม
เห็นจะรู้สึกว่าโอ้โหขอบคุณจังเลยที่สี่สิบมันเข้ามานะนะครับแต่ตอนนั้นไม่รู้สึกอย่างนี้นะตอนนั้นไม่รู้สึกอย่างนี้นะแป๊ะนะตอนนั้นรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นกู <laughs>
<laughs> อ่า สี่สี่ศูนย์มีท่านไหนได้รับผลกระทบบ้างไหมครับในห้องส่งเนี่ยนะครับช่วยชูมือนิดนึงได้ไหมครับสี่ศูนย์ต้มยำกุ้ง
ตอนนี้ที่ดูจากหน้าตอนนี้คือต้องถามใหม่แป๊ะ
ครับพี่
ตอนสี่สิบอายุเท่าไหร่กันเนี่ย ตอนตอนพี่เรียนจบน้องอายุเท่าไหร่กันฮะ
<laughs> ผม ผมผมเพิ่งจะเข้าเตรียมวิศวะที่พระจอมเกล้าเอง
อ่าเข้าเข้าปีหนึ่งเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน เอ่อใช่ไม่ทันไม่ทันอายุสิบห้าสิบหกเองไม่ทัน
อ่าในตัว แล้วอะไรฮะต่อไปไปฮะมีมีมียังไม่เกิดไหม ขอบคุณที่ทำร้ายจิตใจกัน
ยังไม่เกิดเลย
ขอบคุณที่ทำร้ายจิตใจกัน เล่นไม่เกิดเลยนะ
<laughs> เออ
น้องก็เลยงงว่าสี่สิบมันรุนแรงแค่ไหน
อ่าโอเค
นะ
ทีนี้